หวัดดีสาวๆเขาคุยกับฉันด้วยล่ะ วันนี้เราเรียนเลขกันนี่นาฉันลืมเอาปากกามาเหรอเนี่ย คงมีคนให้ยืมละมั้ง แน่นอนฉันมีเพียบเลยจ้า นี่เขาคุยกับฉันนะ งั้นเรามาดูกัน ฟังนะยี่เฉิมเก็บปากกาของเธอไว้เถอะจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นสาวแสนดีหรือยายตัวร้ายพวกเธอก็ไม่ยอมแพ้กันง่ายๆหรอกในเรื่องความรักน่ะ เธอนี่มันพูดมากจริงๆเลยนะ จริงเหรอดูไว้แล้วกัน แดนเธอขอปากกาใช่ไหมจ๊ะเอาของฉันไปเลยขอบใจนะไม่เป็นไรแล้วล่ะ ซินดี้ให้ผมมาแล้ว ยินดีมากเลยจ้ายินดีเสมอขอบคุณมากเลยนะ กินน้ำเข้าไปเยอะๆแล้วก็โตเร็วๆนะจ๊ะดอกไม้ตัวน้อย โอ้เขารีบไปไหนกันนะ เริ่มเรียนคาบนี้แล้วเหรอ โอ้ไม่นะหนังสือฉันพังหมดเลยอะ มันเปียกชุ่มไปหมดเลยตอนนี้ฉันจะไปเรียนสายแล้วเนี่ย วันนี้พวกเราจะมาเรียนเรื่องสภาวะโลกร้อนกัน คุณวอลเกอร์คะหนูขอโทษนะคะที่มาสาย ให้อภัยหนูนะคะหนูขอโทษจริงๆค่ะจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ ไปนั่งได้แล้วล่ะเจนขอบคุณมากนะคะคุณวอลเกอร์นี่ฉันเพ้อไปแล้วปะเนี่ย งั้นมาดูแผนภูมินี้กันเลยนะ จัสมินเธอมาเรียนไม่ทันอีกแล้วนะ ไม่อายบ้างเหรอที่มาเรียนสายแบบเนี้ย หนูมาสายแค่นิดเดียวเองค่ะ โอ้ออดดังแล้ว เธอไปไหนแล้วนะ ฉันว่าฉันต้องไปพักหน่อยแล้วล่ะ ทุกคนกำลังทำข้อสอบกันอยู่นี่นะ งั้นอ่านหนังสือต่อดีกว่า ฉันจำอะไรไม่ได้เลยอะ นี่เจนช่วยฉันทีสิเธออยากให้ฉันช่วยเหรอช่วยส่งคำตอบมาให้ฉันที รอแป๊บนึงนะ รับให้ได้นะจ๊ะเธอทำอะไรของเธอเด็กเนิร์ด ไหนดูซิว่านี่มันอะไรกันนะโอ้นี่มันโพยข้อสอบนี่นา นั่นมันของฉันนะ จัสมินนี่นิสัยไม่ดีจริงๆ แต่ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆแล้วนะ โอเคทำเสร็จแล้วล่ะ ฉันต้องคำนวณวิธีการบินสักหน่อย เร็วเข้าเจ้าเครื่องบินน้อยที่ทำให้ฉันผิดหวังนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย เร็วเข้าใกล้จะถึงแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันรับนายเองรับได้แล้ว ขอบคุณมากนะเจนยินดีสุดๆเลยจ้าว้าวใครส่งกระดาษโน้ตมาให้ฉันนะ คุณแรดเนอร์เหรอคุณไม่ได้จริงจังใช่ไหมคะเนี่ย landing ได้ถูกที่ถูกเวลาเลยล่ะ วันนี้ต้องเป็นวันที่ดีแน่เลยฉันเตรียมพลังมาเต็มที่เลยล่ะโอ้ทำไมพวกเขาทำหน้าแบบนั้นล่ะ ดูน่ากลัวจัง หวัดดีจ้ะทุกคนนี่คือผลสอบของพวกเธอ โอ้ไม่นะฉันได้ F เหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมในนี้มันมืดจังเลยนะ กลัวมากเลยใช่ไหมล่ะจ๊ะสาวแสนดีเธอทำอะไรของเธอเนี่ยหยุดเลยนะ เนี่ยคือชะตากรรมของเธอเธอหนีไม่พ้นหรอก เจ้าเด็กขี้ขลาด ไม่จริงอะเธอตะโกนเสียงดังทำไมเนี่ยพวกเรากำลังเรียนหนังสือกันอยู่นะ ฉันว่าฉันเครียดไปหน่อยอะ ฉันเพิ่งฝันร้าย หวัดดีทุกคนวันนี้พวกเราจะมาเรียนหัวข้อใหม่กันนะ เรื่องโครงสร้างของพืช โอ้ไม่นะ เจอแบบนี้ไปหน่อยแล้วเป็นไง เดี๋ยวหนูปกป้องคุณเองค่ะคุณเบล ระวังหน่อยนะเจน หนูขอเสียสละตัวเองเพื่อวิทยาศาสตร์ค่ะ เจนเธอโอเคหรือเปล่า เจ็บตรงไหนไหมหนูไม่เป็นไรค่ะความรู้ช่วยปกป้องหนูไว้นะคะเธอเป็นฮีโร่ของฉันส่วนเธอนะจัสมินแบบนี้มันไม่ดีเลยนะ ไม่จริงนะคะหนูก็ตั้งใจเรียนอยู่นะ ปาร์ตี้นี้เจ๋งมากเลยล่ะเจนใช่ขอบคุณที่เลี้ยงพวกเรานะ ทุกคนฉันดีใจจังเลยที่พวกเธอสนุกกัน นี่มันก็เป็นแค่สมมุติฐานน่ะ ไม่นะมันเป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วมาสนุกกันโดยไม่มีฉันเหรอเดี๋ยวฉันจะฉลองให้เธอสักหน่อย คุณไม่ควรทำให้ยายตัวร้ายโกรธนะ เธอคงจะจำเรื่องนี้ไปอีกนานเลยล่ะ สุขสันต์วันเกิดนะเจน ฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้เธอด้วยแหละ ว้าวเธอใจดีจังเลยขอบคุณมากนะ จัสมินเอาเค้กมาด้วยเลยนะเจ๋งไปเลยสุขสันต์วันเกิดนะเอาไปแบ่งทุกคนสิจ๊ะฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย ก็ได้ขอบคุณนะ ทุกคนเรามาลองกินกันดีกว่าคุณกินก่อนเลยครับ ไม่เป็นไรครับคุณก่อนเลยครีมเยอะมากเลยอะแบบนี้ต้องหวานมากแน่เลย โอ้ไม่นะตอนนี้ฉันเปื้อนวิปครีมไปหมดแล้วอะ คราวหลังห้ามไปเชื่อยายจัสมินเลยนะ ทุกคนวันนี้การทดลองวิทยาศาสตร์ของเราจะผสมสารเคมีให้เป็นสีส้มกัน ได้เลยค่ะอาจารย์เรื่องแบบนี้ง่ายจะตาย ยายตัวร้ายเป็นเจ้าแม่แห่งการโกงอยู่แล้วล่ะ คุณจอสันคะฉันทำเสร็จแล้วค่ะ ว้าวเร็วมากเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยจัสมิน เยี่ยมมากเลยล่ะ ขอบคุณนะคะหนูทบทวนบทเรียนมาเยอะนะคะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยฉันทำอะไรผิดนะขนาดจัสมินยังทำได้เลยอะมาชนกันหน่อยไหมเด็กเนิร์ด พวกเรากินมันได้ด้วยเหรอนะ เจนหยุดเลยนะเธอทำอะไรของเธออะ อยากตายหรือไง คราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ หนูไม่เข้าใจเลยอะหนูผิดตรงไหนจัสมินก็ทำแบบนี้นี่นาทำไมหนูถึงได้ F ล่ะ นี่มันไม่แฟร์เลย ต่อไปเรียนวิชาประวัติศาสตร์ใช่ไหมนะ ฉันลืมหนังสือไว้ที่บ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร งั้นไปยืมจากพวกเด็กเนิร์ดก็ได้ ฉันว่าในตู้นี้น่าจะมีละมั้ง โอ้ เธอแอบชอบแดนอยู่เหรอเนี่ย น่ารักจังเลย สาวๆ มาดูนี่สิ เจนกำลังมีความรัก โอ้ไม่นะ ตอนนี้ทุกคนรู้ความรู้สึกของฉันแล้วสิ เธอทำตัวเหมือนแฟชชี่เลยอะ โอ้ดูสิ ดูเหมือนว่าจะมีคนชอบแดนเหมือนกันนะเนี่ย ผมดีใจมากเลย ต้องมีคนจัดฉากแน่นอน นายไม่เหมาะกับฉันหรอก ว้าว ใจร้ายจัง ฉันจะดูแลคุณเองนะ จัสมิน เราไปทานข้าวเที่ยงกันไหม นายไม่เข้าใจหรือยังไง โอ้ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย อย่าไปตกหลุมรักใครเลยนะ มันจะทำให้คุณกลายเป็นบ้าแบบนี้แหละ ฉันเบื่อมากเลยอะเหลืออีกแค่ไม่กี่นาทีก็เลิกแล้ว เยี่ยมเลย ฉันต้องทำลายสถิติใหม่ให้ได้ สำหรับยัยตัวร้ายไม่มีเสียงไหนจะสำคัญไปกว่าเสียงออดของโรงเรียนแล้วล่ะ เตรียมตัว ระวัง ไป หัวฉัน ฉันว่าฉันต้องไปห้องพยาบาลก่อนแล้วล่ะ น่าสงสารจังเลยจัสมิน โอ้ไม่นะ ฉันลืมสูตรนี้ไปแล้วอะฉันต้องดูโพยข้อสอบหน่อยแล้ว ดีนะเนี่ยที่จดมาด้วยอะไหนดูหน่อยสิ จับได้แล้ว ส่งมาให้ฉันเลยนะ ไม่มีใครแอบมาลอกข้อสอบในห้องของฉันได้หรอก ฉันเห็นนะจัสมิน เธอทำอะไรของเธอน่ะ เธอเขียนสูตรไว้บนหัวของคุณแฟรงกินเลยเหรอ ส่งโพยข้อสอบของเธอมานี่เลยนะ ก็ได้ค่ะ เอาไปเลยค่ะ มาดูกันหน่อยสิว่าใครจะชนะ สวัสดีค่ะ หนูขอรายงานเรื่องการติดสินบนค่ะนั่นมันเสียงรถหวอที่ไหนนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณแรดเนอร์ คุณถูกกล่าวหาว่าคุณใช้อำนาจโดยไม่ชอบค่ะ น่าสงสารเขาจังเลย เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ เมื่อไหร่ของที่ฉันสั่งจะมาส่งสักทีนะ ทุกคนเงียบๆกันหน่อยนะ หมดเวลาแล้วหรือเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ใครมากดกริ่งอะจะเป็นใครกันนะ สวัสดีค่ะ พิซซ่ามาส่งแล้วค่ะ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลย ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณฮันเตอร์ พวกเราไม่รู้เลยเลยค่ะ ไม่ใช่พวกเราหรอกค่ะ มีกระดาษโน้ตอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะ ส่งมาให้ผมเหรอ นักเรียนของฉันนี่มันจริงๆเลยนะ ไม่เป็นไร แล้วมากินด้วยกันดีกว่า ดูเหมือนว่าแผนการร้ายของจัสมินจะ work ด้วยนะ ทุกคนลืมเรื่องการเรียนไปเลยล่ะ ขอโทษนะคะ คุณคือเจนหรือเปล่าคะ ใช่ฉันเองค่ะ คุณต้องจ่ายค่าพิซซ่าด้วยนะคะ ฉันเหรอคะ แต่ฉันไม่ได้สั่งนะคะ จัสมินนี่เธอทำเหรอ แต่ชื่อของคุณอยู่ในออเดอร์นะคะ ฉันเบื่อกับการแกล้งของเธอแล้วนะ ฉันจะไม่จ่ายเงินอะไรทั้งนั้นแหละ อะไรนะคะ แล้วใครจะจ่ายล่ะคะ ฉันก็ไม่รู้หรอกค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว งั้นเดี๋ยวผมกินเอง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน